แต่ละมื้อแต่ละเดย์ครับผม สวัสดีตอนตี 4ครับผม มื้อนี้ตื่นขึ้นมา ยัดไส้กรอกแต่เช้าเลยครับผม ยัดไส้กรอก เพื่อสิออกไปทำการขายตอนกลางวันครับผม แต่ละมื้อแต่ละเดย์ เสียงฝนเนี่ยนะพี่น้อง ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ สายๆก็อาจสิแดดดอก มื้อนี้เบิ่งทรงแล้ว <coughs> แต่ว่าก็ตื่นแต่เช้าๆครับผม มายัดไส้กรอกวุ้นเส้นมื้อนี้ ไส้กรอกกินกับข้าวบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้ ถ้ามีคนสั่งก็สิเฮ็ดอยู่ นี่ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ ที่ส่งมาให้ ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุน
ไส้กรอกพี่น้องจ้ะ
ที่ให้กำลังใจครอบครัวเฮา เฮายัดแล้วเฮาก็สิเดินทางไปขายครับผม
ห่อใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เนาะ กะ
ขายตอนเช้าจ้ะ
ขายตอนเช้า
ให้มันเบิดก่อนบ่าย 2
เพราะว่าต้อง <laughs> มีภารกิจอีก
ต้องไปหานี่ ส่วนปลากะ
เพราะว่า ปลาถ่าก่อนเด้อพี่น้อง ถ่าจักคราวหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก มันบ่มีแดดแหมครับผม
มันงาบจักหน่อยก่อน
ครับ กะสิ มื้อนี้กะสิขายของแล้วกะสิกลับมาคั่วบักพริกอีก
แม่น
ผู้ใดอยากได้บักพริกข้าวคั่วก็สามารถสั่งได้เด้อพี่น้อง ตำเอาเด้อครับ ตาหน่อยตำ เดี๋ยวมื้อนี้สิคั่วอีกอยู่ อ่ะ เดี๋ยวให้แพรวายัดก่อน จั่งสิไปแต่งร้านแต่งหยังซอยกัน
ค่ะ
ก็ออกเดินทางไป มื้อนี้สิให้แพรวาขับรถซาเล้งให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเรียกร้องมาหลายเนาะ ครับผม อ่ะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งครับผม เดี๋ยวให้แพรวายัดก่อน เตรียมของเตรียมหยังก่อน แม่ขิงเจ้าดองแล้วบ่
ดองแล้ว
โอเค
โอ้ยยุงกัด
โอ้ ยุงบักหญ้าหลายหลายพี่น้อง
ข่อยก็
ยังก็
ข่อยกระซวกคราวเดียว
เพราะว่าต้องเฮ็ดให้ทันลูกตื่นครับผม เพราะว่าต้อง
จะพาลูกก็รีดแล้ว
เสื้อผ้ารีด เอา อันนี้เครื่องรีดผ้านี่นะ โต๊ะรีดผ้าแพรวา ก็คือเอาผ้าถุงนี่แหละมาผูก <laughs> แบบ
ผ้าห่มห่อ
ผ้าห่มห้อง
สมัยตะเกา
บ่แม่นโต๊ะรีดผ้าเด้ อ่ะโอเค เดี๋ยวตาหน่อยสิไป
ยัดแล้วบ่แม่นว่าสิแล้วโลดเด้พี่น้องต้องรีดต้อง
ต้องรีดต้อง
เฮ็ดให้มันพอกัน
มัดนี่เห็นนะเราเฮ็ด ครับผมโอเค ไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวนั่น
บ่มีความอดทนเฮ็ดบ่ได้อีหลีเด้ไส้กรอก
เฮ็ดตั้งตี 4พุ่นเนี่ย ครับ ไปพี่น้อง เตรียมของเรียบร้อยแล้วครับผม จัดของจัดหยังแล้ว ออกเดินทางไปขายไส้กรอกกันมันไส้กรอก เตรียมตู้เตรียมหยังแล้วไป เดี๋ยวให้แพรวาขับไปครับผม วันนี้มีแดดอยู่พี่น้อง ออกเดินทางกันเลยครับ ขี่รถนำก้นแพรวาครับผม ไปแบบบ่ท่ากันเลย ว่าน่ะ ขี่เร็วครับ ระวังย่านจะคว่ำแหละเพิ่นบ่ทันแข็งแหมแต่ว่าขี่เร็ว บอกให้ขี่ช้าๆก็บ่ฟังนี่อยู่นี่พี่น้อง ขนาดขี่บ่ทันแข็งเลยแต่ว่าขี่เร็วขนาด นะไปขายของกันครับผม แต่ว่าเพิ่นก็คล่องขึ้นแล้วครับผม ออกเดินทางไปขายของกัน เมื่อกี้มันมีขี้ตมซะหน่อยบ่ได้ถ่ายมันทางมันยาก พอถึงถนนทางดีซะหน่อยก็เลยให้เพิ่น เดี๋ยว ไปในหมู่บ้านก่อน ผ่านอีกหมู่บ้านหนึ่ง ครับ ไปเร็วเลย เอารถไปสองคันครับผมเพราะว่าเพื่อลูกค้าสั่ง หลายคนว่าเอ้าคือขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปนำกัน เวลาลูกค้าโทรมาสั่งไส้กรอกสิก็ได้เอาไปส่งเพิ่นแหมพี่น้อง สิขับซาเล้งไป ก็คาลูกค้าทั้งนี้นะ ก็ได้ ไปส่งลูกค้าได้ เนาะ ก็เลยเอารถไปสองคันครับผม เดี๋ยวจะหน่อย ให้บรรยากาศไป ย่างไส้กรอกอยู่ ร้านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เดินทางไปครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวไปย่างไส้กรอกกันครับ มาพี่น้อง เปลี่ยนมุมเปลี่ยนสถานที่ จัดตั้งร้านครับผม มาฮอดถึงแล้ว จัดร้าน ขายของเฮงๆ ครับผม โอ้ จัดกันเนาะ มีพัดลมมาใหม่ความครับผม พัดลม ตัวละ 300 ซื้อมาไว้ให้นี่ แรง แรงดี ชัดเจน แรงดีชัดเจน เอ้ย แม่ค้าแม่ ขับรถมาเองครับ ซิ่งขนาดพี่น้อง นึกว่าเดอะฟาส นึกว่าฟาส 11 โอ้ย ข่อยก็ได้เนาะ ตั้งกล้องก็ได้ ออด โอ้ย
ไปสวยมื้อนี้คือไป
เอากะดิ เอากะ เอากะ ทำงานเนาะ ว้า ทานเนี่ย งามจังวะ งานรับจ้าง
ไปแล้ว แต่ก็มี เดี๋ยวมาได้ใส่ยา ขายบอกมาตัว เอาแน่ ซื้อซอยจะตัด 5 บาท ซื้อนี่ว่ากิโลตั้งอยู่ 50 บาทแล้วนะ บ่เห็นมาได้หรอจ้า พร้อมเพศเลยเนี่ย นี่ พาเราไปยังก่อน
บ่ขึ้นในภาพว่าบ่ขึ้น
บ่ เดี๋ยวว่าเพิ่นบ่อยู่สาม
นี่ โอ้
แม่ไปบอกนั่นแหละ 10 บาท โห หาเงินหาได้ ไปกับจะคนบุญ ลูกสาวเป็น คนหนึ่งบ่ ไปบ่ถึงไปโดนแล้วบ่
ผู้ใด
คน
จักแล้ว
เขาไปโดนแล้ว ตัวมาเห็นไป ตัวมาไปโดนแล้วบ่
เมื่อกี้ ไปเมื่อกี้นี่ละ ตอนข่อยขี่รถมาเมื่อกี้
มาโลด เดี๋ยว เอาไปบีบดองอันกินน่ะ ไงไงน่ะ ไปแล้ว
ซื้อไว้ใส่ยำวันจันทร์
เขาก็หน่อยแล้ว 3 อัน 20 ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ หมู่บ้านข่อยก็เอามาน้ำปลานวล
กูบอกไปหาบ้านนวลบอก
ไปก่อน
บ้านนวลซื้อเนาะ
จักแล้ว คือ
เอ้า อยากที่สูงแท้ นางเลย หอยตำๆ เลยนางเอ้ย ตั้งร้าน ตั้งร้าน เถียงกันเนี่ยพี่น้อง เรียวๆ เลย
พยายาม ไปหยังล่ะ ไปหยังน้ำก้นกัน
มันยังม่วนอยู่โรงพยาบาล
ย่างไปสมอง
เอา สามล้อ
ไป โอ้ ย่างไปขึ้นรถไป
เอาพัดลมเป่า มั่นใจ โอ้ มีรถโดยสารก็ยังสมัยตะกี้เด้ โอ้ย ไปเป่าข้างบนก็ได้ดอก ร้านข่อยคือบังเนาะมันนี่ เมียข่อยบัดนี้
สวยๆ เพิ่นว่า
เออ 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 เดี๋ยวข่อยเอาไปให้ลาวดอก
ข่อยก็ได้ว่า เอาไว้เจ้าบอก เออ เอามาสามไม้ซั่น
ฝากไว้หั่นก็ได้ ลาวเป็นหมู่ในเฟซเจ้าอยู่ตัว
แม่นบ่
เออ นอกจากนี้ออกให้ได้ไหม ลาวบอกข่อยอยู่
ข่อยว่า
ใหญ่เป็นหมู่กับแฟนตัวอยู่เด้ หน่อยว่าซั่น ว่าสามไม้มันสิมาส่งบ่หน่อยว่าซั่น เพิ่นว่า มา ข่อยมาอยู่ดอกว่าซั่น
เอาแน่สามไม้ซั่นแล้วว่ะ เอามาส่งแน่ อันสวยๆ ซั่นแล้วว่ะ
เจ้าคือบ่บอกว่าข่อยเปลี่ยนเฟซใหม่เด้อว่าซั่น ใหญ่ตัวสูงๆ ขายของแม่นบ่
เออ เออ
เออ
สูงๆ สูงๆ จ่อยๆ
เออ เออ
บ่จ่อยเท่าใดดอก พอดีพอดี
ลาวบอกข่อยอยู่ ใหญ่เป็นหมู่นำเฟซเมียตัวอยู่ได้หน่อยว่าซั่น ว่าของไหนมันขายอยู่หน้าวัด เขาเจ้ามาส่งบ่ ว่าไปสั่งมันมา มาส่งว่าซั่น โทรเฟซไปโลดว่าซั่น
ไม่เห็นข่อยตัว เอามา สั่งใหม่ สวยๆเด้อ ซั่นว่า เอามาไว้นี่ละ
เนี่ย แนวสาด แนวสาด โคมไฟไปใส่
โคมไฟอีหยัง
หน้าไฟเห็นไหม โอ้ ถิ่มหมดเลย
มันก็อยู่ในตะกร้าในนั้น
ถ้าหน้าไฟนี่น่าสิเข้าได้ปะ
ก็บอกของลุงใดลองใส่ดู
เออ เดี๋ยวไปเอาของลุงใดลองใส่มัน โอ้ ประโยชน์ของพัดลมเป็นเหล็กอย่างนี้นี่ ไม่ธรรมดาเด้นี่
เพราะว่าคือเฮ็ดอิหยัง
ปิดละ เห็นไหมแม่
ก้มหัวลงอีกแม่
กดเด้อ กด มือข่อยเลอะ กดลง ปิด ปิด ปิด
ปิด
เออ มันปิดนี่
เอามาไว้ที่ฮะ
ฮะ ไปตำมันก็บ่เย็นแล้ว
มันก็ที่เย็นขาข่อยนี่ ไปทั้งพุ่นมันไปพุ่นไหม
เปิดแห้งก็ได้ เออ
นี่เย็นข่อยนี่
พี่น้อง ตั้งร้านครับผม โอเคครับผม ไปก่อน
เบอร์ เดี๋ยว หนึ่งวะนี่ เออ เบอร์หนึ่งยังเย็น
เดี๋ยว ซ้ำนี่ ย่างก่อน อันนี้ ขายอยู่หน้าวัดเช่นเคยครับผม กางฮ่มกางหยังให้แพรวาก่อนครับ ขอบคุณครับ
ถามบักหลายวัน
ดังไฟติดแล้ว สวัสดีครับ
ออกมาบ่ได้กิน